ค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 18 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้มีการปรับแล้ว 2 ครั้งนะคะ ปรับครั้งแรกลดลงอยู่ที่ 50 บาท และครั้งที่ 2 ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:33 น.ครั้งที่ 2 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,100 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,600 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,529 บาท 44 สตางค์ค่ะ เช้านี้ยังไม่มีการปรับขึ้นปรับลงนะคะส่วน spot gold นะคะ เช้านี้มีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ และ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1829.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1838.370 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.10% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.106 นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.13% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ